สวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีตอนเย็นนะครับ ตอนบ่ายๆนะครับวันนี้ก็ประมาณ สามโมงกว่าแล้วนะครับ มาอยู่กับทีมงานทรัพย์ธนกิจนะครับอืมหายไปนานเลยนะครับ พอดีว่าแกได้งานไป ทำอยู่ไกลนะครับก็เลยไปไม่ทันนะครับ เลิก เลิกเรียนก็ ประมาณถ้าสอนก็ประมาณสามครึ่งครับไปก็ไม่ถึงไม่ทันเขาก็เลิกงานซะก่อน อันนี้ก็ทำใกล้บ้านก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายอ่าก็โฮม Kobelco นะครับอ่ารุ่นสิบนะครับอ่า Mark สิบนะครับ ลงลอกไปก่อนเบิกทางทำขั้นนะครับอ่าไว้ทีนี่ก็ยกอ่าวัชพืชพางๆ ก็ออกมา อืม อันนี้ก็ต่อจากเดิมนะครับอ่าต่อที่ผมถ่าย อ่าที่ลอกอ่าเมื่อก่อนของแรกๆนะครับอ่าที่เปิดช่องมานะครับ เริ่มจากตรงนี้เหมือนกันนะครับอ่า ฝั่งนู้นก็เป็นสามแยกนะครับ นี่ก็เป็นหลังโรงเรียนคณะราษฎรสองนะครับ ก็ปลาเยอะอยู่เหมือนกันครับ อืมสายตกปลานะครับ มาได้อ่า ก็จะสูบน้ำแล้วก็ลง ในนี้นะครับขุดลอกครับเหมือนแบบอันเก่านะครับที่ถ่ายไปให้ชม อ่าคลิปแรกๆ อืมก็จัดเต็มอุ้มนะครับ อืม ตอนเช้าก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับปลานะครับโชเฟอร์ครับจับ ตอนบ่ายก็ได้ปลาไหลอีกหลายหลายตัวนะครับเยอะอยู่นะครับ อ่าก็ต้องสูบน้ำครับเดี๋ยวรอเขาสูบครับ ได้เฮแน่นอนนะครับสายจับปลานะครับอืม รอไว้เลยนะครับ แล้วก็ประมาณ สามปีได้แล้วนะครับรถสองปีกว่านะครับน่าจะประมาณนั้นนะครับ Kobelco นะครับคันนี้ที่ถอยมานะครับทรัพย์ธนกิจ โอ้อันนี้น้ำก็ไหลเหมือนน้ำตกเลยนะครับ ก็น้ำไหลออกจากวัชพืชที่เอา มาทิ้งไว้นะ ก็มีปลาเล็กๆหลายอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ก็อยู่ตรงนี้ได้ประมาณ สามสี่ วันแล้วนะครับ กับวันนี้ อืม โอ้ จัดเต็มนะครับ อืม โยนเลย โอ้ ดู ไหวไหม อืม หนักอยู่เหมือนกันครับ แต่ว่าสบาย อืม จะเข้าออกมานิดนึง ยกเหมือนธรรมดาเลย อืม นี่ก็เข้าบ่ายสี่แล้ว ดึงมานะครับ ถ้าเป็นบูมยาวนี่สบายเลย น่าจะได้เยอะอยู่ ถ้าบูมยาว ฝั่งนู้นก็ ทำการลอกเหมือนกัน เอาเอาดินยกขึ้นแล้วก็ทำเป็นขั้นเหมือนฝั่งนี้ อันนี้ก็ถ่ายรูปไปพลางๆครับ เดี๋ยวจะส่งให้ครับ จะส่งเป็น อ่าเบิก อ่า เงินเบิกตังค์นะครับ อ่างวดแรกนะครับ โอ้สภาพยังสวยกริบเลยนะครับ ดูแลดีมากนะครับ ดูแลทั่วถึงก็สภาพก็จะสวย ดูสะอาดตานะครับ ตอนนี้ที่ตักดักอยู่ก็ยังไม่มีปลาให้เห็น น่าจะไม่ค่อยมีฝั่งนี้เพราะว่าหญ้ามันรกเกิน ฝั่งฝั่งนู้นมันก็เปิด เป็นช่องโหว่อยู่ก็เลยจะอาศัยอยู่ฝั่งนู้นเยอะนะครับ ที่ได้ไปตอนเช้ากับ ตอนตอนบ่ายโมง โอเคครับผมก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตใหม่นะครับตอนที่เขาสูบน้ำนะครับหรือไม่ก็ถ้าว่างก็จะแวะมาเรื่อยๆนะครับ